หลวงพี่มองว่า พระสงฆ์เอาที่พระเลยก็ได้ครับพระสงฆ์เนี่ยยังมีฟังก์ชันอยู่ในสังคมไหมแล้วจริงๆในมุมมองของหลวงพี่เนี่ยฟังก์ชันของพระสงฆ์ในสังคมไทยเนี่ยคืออะไรครับ
แต่มาว่าฟังก์ชันเนี่ยเหลือน้อยแล้วฮะบทบาทพระเนี่ยเหลือน้อยมากในสังคมปัจจุบันน่ะชาวบ้านเขาเห็นพระเป็นแค่ผู้ประกอบพิธีซึ่งเป็นเป็นเรื่องน่าเศร้า เขานึกถึงพระในต่อเมื่อเขาอยากเอาเราไปประกอบพิธีกรรมอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่งไปสวด ไปฉันอะไรเงี้ยซึ่งแต่มาว่ามันน้อยมากนะฮะที่สำคัญคือพระเจ้าท่านตรัสไว้ชัดเจนว่าให้ภิกษุเที่ยวไปเพื่อประโยชน์สุขเพื่อเพื่อเกื้อกูลเพื่อประโยชน์สุขแสดงธรรมที่มันไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดหน้าที่ของพระคือประกาศพระศาสนาแต่มันไม่เหลือแล้วฮะคนเข้าวัดเพื่ออะไรก่อน ถามนะฮะไม่ต้องไปหวังว่าให้เขามามาฟังเทศอะไรหรอกไม่มีทางนะฮะถ้าเราไม่รู้จักปรับเปลี่ยนบทบาทแล้วเราไม่ไม่ไม่ทำหน้าที่ในการให้ให้ธรรมะคนเนี่ยที่ควรจะทำแบบที่อาตมาไล่เหลือแต่อาตมาก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่อาตมาทำมันดีเลิศอะไรนะฮะแต่เราก็พยายามจะทำให้ฟังก์ชันของความเป็นพระมันมากกว่านั้นเช่นในเราสอนธรรมะไปด้วยเราทำงานสาธารณสงเคราะห์ไปด้วยได้ไหมคือฟังก์ชันที่มันควรจะมีแต่ถ้าพระคิดว่าทุกอย่างไม่ใช่กิจของสงฆ์เนี่ยอาตมาไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่นะเพราะรู้สึกว่ามันขยายจนเหลือไม่เหลืออะไรให้ให้เป็นกิจของสงฆ์เลยทุกวันนี้
อืม
สอนก็ไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม
ในมุมหนึ่งเนี่ยพระไม่สามารถทำหน้าที่สอนได้แล้วเพราะโยมจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องของพระไม่ใช่กิจของสงฆ์ฉะนั้นพระก็ต้องทำหน้าที่เชื่องเชื่องโยมอยากให้ทำอะไรก็ทำนะฮะ
ครับ